ไปที่เชียงใหม่
สถานการณ์ไม่ค่อยดีเลยนะเชียงใหม่เช้าวันนี้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วต่อเนื่องแล้ว
ไม่ใช่ไม่ค่อยดีมันไม่ดีไปแล้ว
ไม่ดี ใช่
น้ำมันเข้าเศรษฐกิจไปแล้ว
พื้นที่เศรษฐกิจเชียงใหม่
ไนท์บาซ่าท่วมแล้ว
ไนท์บาซาร์ ใช่ค่ะ
ช้างคลานท่วมแล้ว
ไปหมดแล้วค่ะผู้สื่อข่าวโหเกาะติดกันลงพื้นที่กันไปดูเยอะแยะมากมาย
ถ้าพูดถึงเชียงใหม่แล้วโฟกัสไปในเขตเมืองเขตเศรษฐกิจของจังหวัด
ค่ะ
เขตเทศบาล ปลอดวัดสถานการณ์ ในเรื่องของน้ำท่วมเขาจะดู แม่น้ำปิง
ค่ะเป็นหลัก
และเวลาดูแม่น้ำปิงเนี่ยเขาก็จะไปวัดระดับแม่น้ำปิง
ค่ะ
จุดไหนของแม่น้ำปิงเมื่อวัดแล้วตัวเลขที่ออกมา ชี้วัดระดับวิกฤตน้ำท่วมในเขตเศรษฐกิจของตัวเมืองเชียงใหม่ ตรงนี้เลยจุดที่เรียกว่า P1 สะพานนวรัตน์
ค่ะ
P1 สะพานนวรัตน
P1 สะพานนวรัตน์ค่ะ
์นะครับ ก็มีกลุ่ม นักวิชาการเขาก็รวมตัวกันเขาก็เปิดเพจชื่อว่ามช. Today
ค่ะเป็นการบอกข่าว
ก็จะเป็นเพจที่บอกเล่าข้อมูลเรื่อง
น้ำ
น้ำ
สถานการณ์น้ำวิกฤตจุดไหนยังไงในพื้นที่
ล่าสุดนะ
ค่ะ
ในมช. Today
ค่ะ
ก็ได้สร้าง scenario หรือ โมเดลที่ใช้ในการที่จะ ประเมินระดับวิกฤตของน้ำท่วมในเขตเศรษฐกิจนะฮะ
สถานการณ์ ใช่ค่ะเห็นและภาพแล้วเข้าใจได้ง่ายๆ
ในโมเดลที่จะใช้ ชี้วัดระดับวิกฤตน้ำท่วมในเขตเศรษฐกิจเนี่ย เขาก็ไปเอาตัวเลข ระดับน้ำแม่ปิงตรงนวรัตน์เนี่ยมาเป็นตัวกำหนด
ค่ะ ค่ะสะพานนวรัตน์
โอเค ที่น่าสนใจนะ ในมช. Today เขาบอกว่าถ้าระดับน้ำ ของแม่น้ำปิงณจุดตรวจวัด P1 สะพานนวรัตน์ มันสูงกว่ามันมากกว่า 4.6 เมตร
ค่ะ
ถ้ามันมากกว่า 4.6 เมตรถือว่าเป็นระดับความรุนแรงที่ระดับ 7
วิกฤต
ระดับ 7 เป็นอย่างไรครับระดับ 7 มันจะท่วมเขตเศรษฐกิจเกือบจะทั้งจังหวัดเลย
ค่ะเชียงใหม่นะ
เชียงใหม่ไนท์บาซ่าช้างคงช้างคานไปหมด
ไปหมดแล้วค่ะในพื้นที่โดยรอบมันต่อกันต่อแดนกันอยู่แล้วนี่ไง
ไปหมด ไปหมดไปหมด ไปหมด ไปหมดเลยนะ
น้ำมาขนาดนี้พี่ดนัย
โอเค แต่คราวนี้จุดที่น่าสนใจนะ ระดับ 7 เนี่ย คือมช. Today เนี่ยเขาประเมินว่าอย่างไรก็แล้วแต่ระดับน้ำแม่น้ำปิงตรงนวรัตน์เนี่ย มันก็คง จุดที่วิกฤตเนี่ยมันก็น่าจะอยู่ที่ 4.6 ใช่ไหม
ค่ะ
4.6 นี่ถือว่าวิกฤตแล้วใช่ไหม
วิกฤตแล้วค่ะมันล้นทะลักขึ้นมาแล้วค่ะ
แต่คราวนี้ มีข้อมูลที่น่าตกใจ
ค่ะ
ต่อไปนี้คือตัวเลขจากทางการ
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
เขามีการตรวจวัดระดับน้ำที่นวรัตน์ตลอดเวลา
ใช่แล้วมีการประเมิน
ไปดูข้อมูลดังต่อไปนี้ครับ โอเค บนจอณขณะนี้ก็คือระดับน้ำแม่น้ำปิง จุด P67 และจุด P1 67 ช่างมัน
ค่ะ
เราโฟกัสที่ช่องขวามือบนจ
P1 คือสะพานนวรัตน์ตัวเมืองเชียงใหม่
P1 สะพานนวรัตน์ ดูตอนตีสองสิครับ
ค่ะ
ดูตอนตีสองซ้ายมือสุดเนี่ยบนจอมันจะเป็นช่องเวลาดู 02.00 ก็คือตีสอง
ค่ะ
ของวันที่ 26 ก็คือวันนี้
ใช่ค่ะระดับน้ำใช่ไหมคะ
แล้วก็ปลาดสายตาไปทางขวามือบนจอ
ค่ะ
ระดับน้ำอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
4.93 เมตรแล้วค่ะ
ระดับน้ำ 4.93 เมตรเมื่อสักครู่มช.ทูเดย์บอกว่าระดับ 7 ระดับน้ำสูงกว่า
4.6 ก็ถือว่าวิกฤตใช่ค่ะ
4.6 มันก็แย่แล้ว เขตเศรษฐกิจไปกันหมดแล้วปรากฏว่าตีสองวันนี้ตรวจวัดได้
ใช่ค่ะ
4.93
แถมให้อีกค่ะขึ้นไปมากกว่า 4.6 ไปอยู่ที่ 4.93 เมตรค่ะ
4.93 โอเค
ใช่ค่ะทะลุจาก 4.6 ขึ้นไปพอประมาณเลยค่ะ
<laughs> ดังนั้นอย่าแปลกใจทำไมไนท์บาซ่าท่วม
ใช่ค่ะเขตเศรษฐกิจโดยรอบทั้งหมดทั่วหมดเลยทุกคนต้องเดินยับน้ำหมดค่ะในระแวกนั้น
คำถามก็คือระดับน้ำแม่น้ำปิงยังจะไปต่อหรือไม่
ค่ะ
ว่ากันที่จริงนะเอากันแค่ 4.93 เมตรมันก็ ทุบสถิติ
ที่เคยมีมาในอดีต
ถ้าย้อนกลับไปนะประเทศไทยเผชิญกับ มหาอุทกภัยนะ
ค่ะ
ที่ยังอยู่ในความจดจำของผู้คนนะมันก็ต้อง 2554
54 หนักถูกท่วมใหญ่นี่แหละ
ว่ากันว่าระดับน้ำตอนตีสอง วันเนี้ย
ค่ะ
วัดแล้วมันสูงกว่าเมื่อปี 54
ด้วยซ้ำใช่ขึ้นไป
เป็นไปได้อย่างไร
ย้อนดูกันนิดหนึ่งไหมปี54มันอยู่ระดับเท่าไหร่ที่เราวิกฤตหนักๆมากอันนี้วัดจากที่เดียวกันนะคะคือสะพานนวรัตน์เชียงใหม่
โอเค สะพานนวรัตน์เชียงใหม่
ใช่ค่ะจุดวัดระดับน้ำ P1 สะพานนวรัตน์เชียงใหม่ในปี 54 65 67
ด้วยความเคารพขอแก้ข่าวนิดเดียวบนจอทีวี เราอาจจะเห็น ชื่อสะพานวนรัตน์ไม่ใช่นะครับ
ต้องนวรัตน์ค่ะ
มันต้องเป็นสะพานนวรัตน์นหนูวแหวนด้วยความ
นวรัตน์ ค่ะ นวรัตน์ค่ะ
ก็แก้กันตรงนี้ก็แล้วกันนะฮะ เมื่อปี 2554 วัดได้เท่าไหร่ฮะ
ปี 2554 ที่ว่าสูงสุดแล้วก็วิกฤตหนักสุดนะคะยังอยู่ที่ 4.90 เมตรค่ะ
อีกปีหนึ่งที่ถือว่าก็หนักพอสมควรก็คือ 2565
ก็หนักเหมือนกันนะตอนนั้นนะคะสำหรับบ้านเรานะคะอยู่ที่ 4.65 เมตรเท่านั้นค่ะ
โอเค
แต่ตี 2ของสดๆร้อนๆล่าสุดนี่แหละค่ะ 4.93 ทุบสถิติเรียบร้อย
มันจะไปต่อไหมเนี่ย
ก็มีโอกาสต้องบอกเลยสถานการณ์น้ำจากฟ้าก็ยังไม่ได้บอกว่าจะหยุดเท่านี้นะคะเพราะนั้นมีรุ้นว่ามันจะไปต่อหรือเปล่าแต่พยายามอย่าไปต่อเลย
ด้วยความเคารพนะ
ค่ะ
ผมนี่เข้าใจและผมเห็นใจ
ค่ะ
สสเชียงใหม่ของพรรคก้าวไกลพรรคก้าวไกลมีสสเชียงใหม่เยอะนะ
ค่ะ ใช่แล้วเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมานะ
สสเขต สสเขตสสเขต
ค่ะ
เลือกตั้งเมื่อปี 66 สสเขตในเชียงใหม่ ปรากฏว่า ก้าวไกลหรือพรรคประชาชนในวันนี้
ค่ะ
กวาดเกือบจะยกทั้งจังหวัด
ค่ะ
เกือบยกทั้งจังหวัดนะ
ใช่ค่ะ
ที่ผมบอกว่าผมค่อนข้างจะเข้าใจและผมค่อนข้างจะเห็นใจสสเชียงใหม่ของพรรคประชาชน
อืม
ก็เพราะว่าในสถานการณ์ที่น้ำมันวิกฤตอย่างขนาดเนี้ย
ค่ะ
อะไรก่อนอะไรหลัง
โอ้โห
อะไรควรทำก่อนอะไรควรทำหลังระหว่างแก้รัฐธรรมนูญรายมาตราไปแตะประเด็นองค์กรอิสระไปแตะประเด็นจริยธรรม
อืมกับช่วยน้ำท่วมเหรอ
ไปแตะประเด็นยุบพรรค
ค่ะ
กับปัญหาเฉพาะหน้าจะเคลื่อน ปัญหาก้อนน้ำก้อนนี้ที่มันถาโถมเข้าใส่ในเขตเศรษฐกิจของเชียงใหม่อย่างไร
พี่น้องประชาชน และความเดือดร้อนหลังจากน้ำลดด้วยนะที่จะต้องดูแล
มวลช
ต่างๆ
นในเขต เชียงใหม่ วันนี้ไปคุยเรื่องแก้รัฐธรรมนูญเขาจะถีบเอานะ
หนูเขาไม่คุยแล้วค่ะเขาบอกช่วยมาวิทน้ำก่อนเอาน้ำออกจากบ้านก่อน
เข้าใจ
เข้าใจได้นะ
วกไปที่การเมืองนิดนึง
ไม่วกไม่ได้ค่ะ
ดังนั้นผมจึงบอกว่าการที่พรรคเพื่อไทยประกาศถอย แก้
แก้รัฐธรรมนูญรายมาตรา
รัฐธรรมนูญรายมาตราแล้วไปแตะประเด็นจริยธรรมประกาศถอย
ค่ะ
เราจึงบอกว่ามันเป็นข่าวดีประเทศไทย
ใช่ค่ะ
เพราะมันจะทำให้อารมณ์ผู้คนมันน่าจะสงบขึ้นนิ่งขึ้นลดอาการพลุ่งพล่านของสังคมลงมาสักนิดหนึ่ง
ใช่ค่ะแล้วไป concentrate กับปัญหาเฉพาะหน้าค่ะ
โอเค นะโอเค